ไปใกล้ๆ นี่ไง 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 โอ้ Sirin ว่ามีเป็นล้านเนี่ย ตัวใหญ่มาก ดีใจกันใหญ่ อะไรคนนี้อะไรเนี่ย ไอคนนี้ โนเอลุกก่อนลูก เอาเรือลงก่อน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รัก วันนี้เราจะเดินทางข้ามไปเกาะมุก โดยใช้บริการของบริษัท King Travel เราขับรถมาจอดไว้ที่บริษัทนะคะ ทางนี้เขามีบริการจอดรถฟรี พร้อมบริการรถตู้ขับไปส่งเราที่ท่าเรือควนตุ้งกู ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนัก ที่ท่าเรือก็จะมีเรือที่เราเหมาลำไว้รอรับเราอยู่ค่ะ
On dirait Indiana Jones.
อินเดียนาโจนส์
Avec Emma, moi je suis avec tonton.
ไปจ้า พร้อมค่ะ ออกเดินทางค่ะ พร้อมไหมเด็กๆ ฮะ
โอนิวะ
โอนิวะ
Allez, on y va. You are ready? Are you ready?
เรือนี้เราเหมาไปนะจ๊ะ ไปค่ะลูกลงเรือค่ะ อะไรโอนิวะ
นั่งไหนจ๊ะ
มาทางนี้ใส่ security ก่อนครับ เรือมีปัญหานะคะ เดี๋ยวเราไปดูเขาหน่อย เผื่อช่วยอะไรได้ ท้ายเรือเขาจะไปถามนะคะ ว่ามีอะไรให้ช่วยไหม Be careful, be careful. เธอไหวเหรอ เธอลากเรือ
สรุปว่าเรืออีกลำหนึ่งมีปัญหามอเตอร์นะคะ ทำให้นักท่องเที่ยวท่านนี้จะต้องติดเรือเรามาเพื่อไปเกาะมุกด้วยกันค่ะ ทางเราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้ช่วยเหลือนักท่องเที่ยว เขาจะได้รู้ว่าคนไทยใจดี พอเรามาถึงที่พัก เราก็หาของกิน เรามากินกันที่ร้านครัวบุญชู เป็นอาหารจานเดียวง่ายๆ กินอิ่มแล้วเราเข้าที่พักกันเลยค่ะ เพราะว่าฝนตก สภาพอากาศช่วงนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้ค่ะ ลุ้นกันไปเป็นวันๆ คืนนี้เราพักเอาแรงกันก่อน พรุ่งนี้ตื่นมาเราจะไปสำรวจเกาะกันค่ะ
Good morning ค่ะ สวัสดีตอนเช้า ตอนนี้8 โมงเช้านะคะ เด็กๆเพิ่งตื่นกัน เขาจะลงไปดูปู ปูเยอะมาก เห็นยัง เห็นไหม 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 ลงรูกันหมดแล้ว ดิปูทั้งนั้นเลยเนี่ย กุ๊กกูจะไปดีไม่ไปดี กำลังคิดอยู่ บรรยากาศดีมาก เช้านี้มีแสงแดดนะคะ นู่นพ่อเลี้ยงอยู่ไกลลิบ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 นู่น
อะไรอะ ปลาปักเป้านะคะ อุ้ยตัวใหญ่มากเลยตาย ตายแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ฝูงปูก็มาลุม คงจะกินซากปลานะคะ คุณ พ่อเลี้ยงทนไม่ไหวขยะเยอะ เก็บขยะให้เขาอีกจ้า เก็บได้เป็นกองแล้วน่ะ เก็บไม่หมดค่ะ <laughs> เยอะ ทนไม่ได้จริงๆ Sirin ก็ทนไม่ได้ อ้าว เดี๋ยวไปช่วยเขาเก็บก่อนนะ เราพากันเดินเข้าไปในหมู่บ้านชาวประมงนะคะ คนที่นี่น่ารักมาก ชาวบ้านบนเกาะมุก ยิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายเราตลอด เดินผ่านนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล น่ารักจริงๆ ผักบุ้งเต็มเลย เด็ดมาลวกจิ้มน้ำพริก ส้มตำ อันนี้ลูกอะไรเนี่ย นี่ ดอกเขาเป็นอย่างนี้ ลูกเขาเป็นแบบนั้น เจออะไรนั่นน่ะ ถ่ายรูปใหญ่เลย เจออะไรก็ไม่รู้ เขาบอกว่าน่าจะเป็นตัวอ่อนของผีเสื้อค่ะ ไปเอาไปไว้ที่เดิม สวยๆ ดักแด้ แล้วก็สีสะท้อนแสงเชียว ขอดูเติมน้ำมันหน่อยนะคะ อุ้ยทันสมัย สมัยก่อนพี่เติมเป็นที่หมุนๆแบบเนี้ย <laughs> มีเพลงด้วย
Il y a de la musique.
เออ
เนี่ย อันเดียวกัน เออมันขันงอกมัน กูเอ็มคนโต เนี่ยนี่ก็บอกว่าเอ็นกายรถที่ไต่โอม
ไส้ไข่ โรตีไข่
J'aurais préféré à la banane. Ah, c'est chaud. Attends. Ah, je sens le sucre.
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
อ๋อยิ่งเม่นเลยมักมัก ตั้งทีน้อยมัน
อ๋อ
จริงป่ะ บอกพี่เขาสิ
เวียนมาที่นึง
บอกพี่เขาอะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เอมม่าดีใจใหญ่เลย โอ้ดีใจกันใหญ่
กลับแล้ว
C'est pas obligé, tu passes là. ตรงๆกับใครตรงๆกับเอมม่า ไปแล้วพายแล้วพายเอมม่าพาย อะไรคนนี้อะไรเนี่ยไอคนนี้ โนเอลุกก่อนลูกเอาเรือลงก่อน กลับมาทำไม
มากันแล้วค่ะ อยู่ลิบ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 นู่น กลับมากันแล้ว โอ้ยคงเหนื่อยน่าดูน้ำก็ไม่เอาไปสักขวด เจ้าโนเอเข็นเรือเข้าฝั่งแล้วจ้า ตรงๆบอกว่าโคตรเหนื่อยเลย ไปสักไกลเลย โคตรไกลเลยอ่ะ มองไม่เห็นเรือเลยอ่ะ ตอนไปอ่ะ
ไปถึงตรงยอดนู่นน่ะ
โอ้โห ไกลมากนะเว้ย สบายใจละ ตรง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 แขนไม่มีแรง เธอเจออะไร
กระเป๋าสตางค์
เดี๋ยวไปกองไว้ใน ถังขยะเขา ขวดน้ำอยู่นั่นลูก โนเอขวดน้ำอยู่ตรงนู้น
รู้ถ่ายไปรถ
On a ramassé du plat. Et j'ai trouvé un porte-monnaie. Il y a de l'argent dedans.
เขาเก็บขยะกันมาด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเจอขยะตรงที่เขาไปพายเรือกัน ก็เดี๋ยวเอาไปทิ้งเนาะ นี่เธอมาเที่ยวกันหรือเธอมาเก็บขยะจ๊ะ
C'était trop beau là où on est allé.
อ๋อดีค่ะลูก
C'est magnifique. On est allé là-bas au bout.
วิแม่เห็นแล้ว
L'autre côté.
นี่เขาไปนู่นเลยถึงยอดตรงนู้นไปถึงอีกข้างหนึ่ง สวยค่ะลูก เอมม่าบอกสวยมาก
C'est un mot
<laughs> C'est bon, c'est bon หล่อแล้ว เว้ย พอ <laughs> ดูนี่ ฉันเจออะไร โอ้โห คลาสสิกสุดๆ ใครเกิดทันบ้างอะ น้ำมันจ้า ถังน้ำมัน 200 ลิตร แล้วก็เนี่ยจ้า หลอดหมุนน้ำมันจ้า สมัยก่อนจะเติมน้ำมันมอไซค์นะ ก็ต้องหมุนอันนี้ หมุนให้น้ำมันมันขึ้นไป เสร็จแล้วก็เอาสายยางอะเสียบเข้าถังน้ำมันมอไซค์ เป็นไงจ้าในที่สุดฉันก็เจอ คลาสสิกสุดๆ